Performance Marketing คือมันก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งครับ เวลาที่เราทำการตลาดออกไปแล้ว ก็ต้องมีการวัดผลในแต่ละ part ได้ว่าเราใช้ในเรื่องของงบเท่านี้มันเกิดในเรื่องของการ return กลับมาเป็น feedback ให้กับธุรกิจของลูกค้าเกิดขึ้นอะไรบ้าง เริ่มต้นตั้งแต่ความเข้าใจในเรื่องของธุรกิจของลูกค้า แล้วก็ดูในเรื่องของโจทย์ของลูกค้าที่เข้ามาหาเราครับว่าต้องการทำการตลาดไปแล้วเนี่ยเขาต้องการผลลัพธ์อะไร เพื่อนำไปสู่ในเรื่องของการวางกลยุทธ์ ชื่อป๊อปนะครับ ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ and Founder บริษัท DigiConnect Digital Agency ที่เชี่ยวชาญธุรกิจ บี ทู บี ครับ ปัจจุบันบริษัทเป็น LINE Agency Partner แล้วก็อีก part หนึ่งคือผมเป็น LINE Certified Coach ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีความเชี่ยวชาญทางด้านการทำการตลาดผ่าน LINE การใช้ LINE Official Account ในการปิดยอดขาย
อยากให้คุณป๊อปเล่าให้ฟังนิดนึงครับ เกี่ยวกับการบริการมีอะไรบ้างครับ
บริษัทของเราอะครับเป็น Digital Agency เริ่มต้นตั้งแต่ความเข้าใจในเรื่องของธุรกิจของลูกค้า แล้วก็รู้ในเรื่องของโจทย์ของลูกค้าที่เข้ามาหาเราครับว่าต้องการทำการตลาดไปแล้วเนี่ยเขาต้องการผลลัพธ์อะไร เพื่อนำไปสู่ในเรื่องของการวางกลยุทธ์ การทำในเรื่องของ Media Plan รวมถึงในเรื่องของการทำ Production การทำ Content Marketing การทำ Artwork Design การทำวิดีโอ แล้วก็รวมถึงการใช้ Data เวลาที่เรา run โฆษณาออกไปแล้วครับ ต้องมีในเรื่องของการวัดผลด้วยว่าเวลาที่เรา spending งบการตลาดออกไปแล้วเนี่ยมันมีการ return กลับมาเป็นลูกค้าเท่าไหร่ ยอดขายมีผลกำไรเท่าไหร่ ตรงนี้เอาไปพัฒนาต่อได้ว่าควรจะเดินไปในทิศทางไหน
Digital Agency มีเยอะแยะมากมายเลยครับ บริษัทคุณป๊อปต่างจากเจ้าอื่นๆยังไงบ้างอะครับ
ด้วยประสบการณ์ของผมเอง ผมมาจากสาย Developer ที่สามารถพัฒนาระบบได้ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้ Data Analytics เคยทำงานเป็น Marketing Commu ให้กับธุรกิจทางด้าน บี ทู บี มันก็เลยทำให้ DigiConnect มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการคิดวิเคราะห์การทำการตลาดให้กับธุรกิจ บี ทู บี ที่ขายสินค้าหรือว่าบริการระหว่างธุรกิจกับธุรกิจด้วยกัน
มีเคสตัวอย่างของลูกค้าอยากเล่าให้ฟังบ้างไหมครับ
โจทย์ก็คืออยากจะเก็บในเรื่องของ Lead Generation คือกลุ่มคนที่สนใจเพื่อให้ทางเซลล์เนี่ยไปปิดการขายต่อ เคสแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้ผลิตซอฟต์แวร์แบรนด์หนึ่งละกันที่เกี่ยวกับการทำ MarTech Technology ทางผมเองเนี่ยด้วยที่มาทางสายเทคโนโลยีอยู่แล้ว ก็จะมีความเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องการกลุ่มลูกค้าประเภทไหน ปรากฏว่าในช่วงที่มาทำกับเราเนี่ยหกเดือนเขาก็ได้ lead generation ที่มันเป็น quality เพิ่มมากขึ้น เพื่อไปปิดการขายต่อ อีกเคสหนึ่งต้องบอกว่าเป็นเคสที่ภูมิใจมากเลยครับคือเราเริ่มต้นได้ลูกค้ามาจากการที่เข้าไป pitching งาน ก็ปรากฏว่าแบรนด์นี้ชื่อว่าแบรนด์สอรุณคอนกรีต มีด้วยกัน สาม จังหวัดด้วยกันนะครับ ก็คือที่แรกที่เราเข้าไปทำให้กับลูกค้าเนี่ยอยู่ที่นนทบุรี แล้วก็ปรากฏว่ามันก็ success แหละครับพอเวลาที่เราทำเคสตัวแบรนด์แรกเนี่ย success ไปแล้ว อีก สองที่ก็เข้าตามมา ส่วนที่ทำให้มีการวัดผลแล้วรู้สึกว่าการทำการตลาดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือเป็นเคสของสอรุณคอนกรีตปทุมธานี ขายสินค้าเกี่ยวกับตัว landscape สินค้าเกี่ยวกับกระเบื้องปูพื้นนะครับเขาเริ่มมาทำการตลาดออนไลน์กับเราตั้งแต่ศูนย์เลย คือเราก็ set up เรื่องของการสร้างช่องทางใหม่ การทำการตลาดใหม่ เราก็ใช้ในเรื่องของการใช้ Data เข้ามาคุยกับลูกค้าพัฒนาในเรื่องของ performance ปรากฏว่าในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา เขาก็สร้างยอดขายได้เป็นหลักล้าน จากสิ่งที่เราทำให้ครับ
เมื่อกี้ฟังมีแต่เคส บี ทู บี DigiConnect รับ บี ทู ซี ด้วยไหมครับเนี่ย
มี บี ทู ซี เหมือนกันครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าก็ต้องเป็นเคส by case ไป คือเวลาที่เราจะทำให้กับลูกค้าเนี่ย หลักๆ คือต้องมาคุยในเรื่องของเป้าหมายกันก่อนว่าลูกค้าจะเอา Marketing ไปต่อกับธุรกิจเนี่ยเพื่อให้ได้ผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เพื่อที่จะได้ประเมินได้ว่าทางทีมเราเนี่ยสามารถ support ได้ใน process ไหนบ้างครับ
หลังจากช่วงที่เปิดธุรกิจมาแล้วอะครับ มีอุปสรรคอะไรที่เรารู้สึกว่ายากลำบากที่สุดแล้วเราสามารถฝ่าฟันมาได้บ้างอะครับ
บางช่วงเนี่ยที่ทำไปแล้ว performance มันก็มีโอกาสที่มันจะตกได้ อาจจะเศรษฐกิจไม่ดีก็จะมีในเรื่องของ feedback เข้ามาทำให้ทีมงานรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มจะต้องขยับตัวแล้วนะ จากสิ่งที่เราทำอยู่ สิ่งที่เราเคยทำแล้วมัน success เนี่ยมันอาจจะ run ต่อไปไม่ได้แหละ ก็ต้องมีกระบวนการการปรับแผนให้กับลูกค้าต่อไปครับ
จากวันแรกจนถึงวันนี้ครับ DigiConnect เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ แล้วก็ตัวคุณป๊อปเองด้วยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
ในช่วงเริ่มแรกเนี่ยลูกค้าอาจจะยังมีความเชื่อมั่นในเราน้อย ช่วงที่ผ่านไป ห้า ปีเนี่ยเคส success มันเยอะขึ้น มีลูกค้าบอกต่อเยอะขึ้น มีลูกค้ารู้จักเยอะขึ้น ลูกค้าบางรายเนี่ยก็ยินดีที่จะทำเป็น testimonial มีรีวิวแล้วก็กระจายออกไป ก็เลยทำให้สิ่งที่เป็นลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเนี่ยเกิดจากการบอกต่อก็วิ่งเข้ามาหาเราเพิ่มมากขึ้น ทั้งในมุมของผมเองก็ปรับเปลี่ยนก็คือเริ่มมีลูกค้าที่เชิญเข้าไปสอนเข้าไปอบรมเป็นวิทยากรเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
มีกลยุทธ์อะไรบ้างครับที่ทำให้ DigiConnect ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ครับ
เราพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าทั้งกลุ่มลูกค้าปัจจุบันทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำกับเราแล้วเนี่ยเขาได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับไปแน่นอน กับในเรื่องของการดูแล คือเราก็จะมีในส่วนของทีมที่เป็น Marketing ที่คอย support ให้กับลูกค้า แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็คอยดูแลให้กับลูกค้าแต่ละรายเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เวลาที่มันมีการปรับเปลี่ยนทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี การใช้เรื่องของ Data การใช้ เอ ไอ กับสภาพแวดล้อมข้างนอกครับก็จะมีการอัปเดตให้กับลูกค้าเนี่ยรู้ตัวอยู่ตลอด
อยากให้คุณป๊อปแชร์ให้ฟังนิดนึงครับ เกี่ยวกับกลยุทธ์ในการบริหารทีมงาน
ผมใช้วิธีการที่ถ่ายทอดในสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยลงไปให้กับน้องๆในทีม เราคิดว่าน้องๆในทีมเนี่ยคือไม่ใช่พนักงาน แต่ว่าเป็นทีมงาน ผมก็เป็นทีมงานคนหนึ่งที่อยู่ในทีมของเขา คือเราก็ช่วยกันดูแลใน part ที่เรารับผิดชอบ เวลาที่มันมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรเนี่ยเราก็มาคุยกัน มาแลกเปลี่ยนกันเพื่อหา solution เนี่ยที่จะพัฒนาต่อไปทำให้ในเรื่องของรูปแบบการทำงานเนี่ยมัน run ไปได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วเทคนิคในการบริหารเวลาล่ะครับ
ผมว่ามันเป็นโจทย์หนึ่งของเจ้าของ Business Owner อยู่แล้วของทุกคนนะครับ คือมีทั้งในเรื่องของงาน เรื่องของการดูแลลูกค้า เรื่องของครอบครัวดังนั้นควรจะต้องโฟกัสนะครับว่าอะไรที่มันเป็น priority หลักในแต่ละช่วง บางช่วงเนี่ยที่เราต้องการที่จะขับเคลื่อนธุรกิจให้มันเติบโตขึ้น ก็โฟกัสกับงานเพิ่มมากขึ้น ในส่วนอื่นๆ เช่นในเรื่องของครอบครัวหรือว่าตัวเราเองเนี่ยก็หาเวลาว่างในช่วงหลังเลิกงาน ก็จะมีการจัดสรรในช่วงเวลาของชีวิตนะครับ ให้มันเหมาะกับโจทย์ณช่วงนั้นที่เราต้องการที่จะไป
ถ้าใครสักคนหนึ่งครับเขามองหา Digital Agency อยู่ มีเทคนิคในการเลือก Digital Agency ที่ถูกต้องยังไงบ้างอะครับ
ผมคิดว่ามันต้องดูจากประสบการณ์ของบริษัทนั้นนะครับ เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำเอเจนซี่หรือว่าทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ เราไม่มีทางที่จะเก่งรอบด้าน ถ้าคุณเป็นธุรกิจที่ต้องหา lead gen เยอะๆ อยากได้ในเรื่องของ performance ดีๆ ก็ดูว่าเจ้าของธุรกิจหรือว่าทีมงานนะครับเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจที่ใกล้เคียงกับคุณอยู่หรือเปล่า เวลาที่เราเข้าไปคุยเนี่ยก็ดูว่าทีมงานของเขาเนี่ยให้คำปรึกษากับเราได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเขาให้คำปรึกษาได้มากแสดงว่าเขาเข้าใจในธุรกิจของคุณนะครับ การที่จะ run ต่อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากต่อไปละ
ฝากถึง เอส เอ็ม อี ที่ยังไม่เคยใช้บริการ DigiConnect นิดนึงครับ
ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่ดี อยากได้ลูกค้าที่มันมีคุณภาพ อยากได้การดูแลที่ดี ลองมองมาที่ DigiConnect ดู แล้วก็ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำธุรกิจทางด้าน บี ทู บี รับรองว่าถ้ามาทำกับเราคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับไปอย่างแน่นอนครับ